สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับเราสองคนนะคะ หมวดหมู่หวานค่ะ
ค่ะ หมวดต้องลมค่ะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้พิเศษมากนะคะ เพราะว่าเราสองคนนะคะ
ค่ะ
จะพาไปดูกุ้งกัน
น้องกุ้งเหรอ น้องกุ้งที่สวยๆของกระทรวงเราป้าทหารอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ น้องกุ้งที่มาจากภาคประมงหรือว่าภาคเกษตรนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ค่ะ
อ๋อที่พี่ได้ยินข่าวแล้วที่บอกว่าโควิดระลอกใหม่อะเนาะที่ทำให้เกิดผลกระทบกับภาคประมงของไทยหมดเลยเพราะว่าต้นกำเนิดไปเกิดที่สมุทรสาคร
อืม ค่ะ อืม
ก็ทำให้เขาได้รับผลกระทบรวมถึงทุกๆคนด้วยล่ะค่ะ
ใช่แล้วจะบอกว่าบางคนเนี่ยตอนนี้ยังลังเลในการที่จะเฮ้ยกินกุ้งดีไหมเอ้ยเราจะติดไหมแต่
อ่า อ่า
เราติดยัง
ติดไหมติดยังติดยัง
<laughs> เออแต่ที่จริงแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางเพจกระทรวงสาธารณสุข หรือว่าหมอหรือว่าเพจต่างๆ ก็เอามาบอกแล้วนะว่าถ้าเกิดว่าปรุงอาหารสุกปลอดภัยแน่นอน
ใช่ค่ะ เราสองคนนี้ก็จะมายืนยันอีกหนึ่งเสียงนะคะว่าปลอดภัยเพราะรอบแรกนะคะที่มีการขายเนี่ยเราได้อุดหนุนไปเรียบร้อยเอาไปลองทำเรียบร้อยค่ะโดยการปรุงสุกเอาไปย่างในหม้อทอดไร้น้ำมันคืออยากจะบอกว่าวันนั้นน่ะคือเพื่อนข้างห้องข้างบ้านนี่คือโกรธมากเลยนะเพราะมันหอมแบบมันเยิ้มๆหอมแบบโอ้โหสุดยอดวันนี้สั่งสี่กิโล
อืม ค่ะ ทำไมอ่ะ โอ้โหอันนี้หิวตามแล้วนะคะ แต่วันนี้หวานก็ซื้อเหมือนกันนะคะ เพราะว่าโครงการนี้ถือว่าเป็นการช่วยประชาชนที่เดือดร้อนจริงๆเลยนะ แล้วก็ทุกคนนะคะข้าราชการกระทรวงกลาโหมก็ช่วยกันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแบบทุกเหล่าทัพด้วยนะคะ
ใช่ อืม
ทุกสังกัดนะคะช่วยหมดเลย
ทัพบกทัพเรืออากาศมาหมดอะเต็มที่คือแบบเพื่อเกษตรกรและที่สำคัญนะคะก็คือราคาเนี้ยเป็นราคาที่เราไม่ได้กดราคาเกษตรกรด้วยนะคือเราซื้อในราคาที่เป็นราคาขายปลีกเพื่อช่วยเหลือเขาจริงๆแล้วขอย้ำตรงนี้นะคะว่าไม่ได้บังคับให้ทหารทุกคนต้องซื้อนะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แต่เราอะใครที่มีกำลังซื้อมากก็ซื้อมากคือช่วยเหลือกันอะร่วมด้วยช่วยกันอย่างนี้
ช่วยซื้อหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นมังคุดอ่ะพี่เคยซื้อปะ
ใช่ อ่า โดนตั้งใจซื้อเลยคือมังคุดเนี่ยนะหนึ่งลังตอนนั้นอ่ะยี่สิบห้ากิโลซื้อเลยเอากลับไปแจกทุกคนเลย
เออ ใช่หรือว่า อ่าใช่หรือว่าจะเป็นลองกองสับปะรดนะคะ เราซื้อมาหมดแล้วเราช่วยหมดแล้ว
ผ่านทุกด่านค่ะเพราะว่าที่สำคัญคือเราเห็นความเดือดร้อนของพี่น้องภาคประชาชนอย่างเงี้ย
ใช่ ค่ะ
ชชาวเกษตรกรเนี่ยคือ number one ในใจของทหารอยู่แล้วคือต้องออกไปช่วยแน่นอนค่ะ
ค่ะเดี๋ยววันนี้เราไปสัมภาษณ์คนที่นำกุ้งมาขายกันก่อนนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
และอันนี้นี่กุ้งอย่างที่ไหนครับ นครปฐมครับ
ที่แล้วเป็นไงบ้างคะเอาไปทำอาหาร
โอ้สดค่ะ แล้วตัวก็ตัวก็ใหญ่ช่วยเกษตรกรด้วย เพราะว่ารู้ว่าเขาขายที่ตลาดกลางกุ้งไม่ได้เนาะเราก็ช่วยเกษตรกรน่าจะมีครั้งต่อๆไป
เป็นซื้อเป็นครั้งที่สองแล้วครับ ครั้งแรกก็จัดไปสิบโลครับ ครั้งสอง
แล้ววันนี้กี่โลคะ
วันนี้เจ็ดโลครับ
จะเอาไปทำอะไรบ้างคะ
ไปทั้งปิ้งทั้งต้มครับ
เป็นไงบ้างคะ
ไปเลี้ยงเลี้ยงทั้งกำลังพลในในในกองเองแล้วก็ไปไปที่ครอบครัวด้วยครับ
ค่ะ แล้วเป็นไงคะเนื้อแน่นไหมคะ
เนื้อแน่นสดจริง เป็นความตั้งใจครับ เพราะว่ามีการประชาสัมพันธ์ว่าจะมีการช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้ง ซึ่งได้รับผลกระทบก็เราก็กระจายข่าวแล้วก็มาร่วมซื้อมีกำลังพลของเราอีกจำนวนมากครับมาร่วมจัดซื้อ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับพี่บัณฑิตนะคะคนที่นำน้องจุ้งมาที่กระทรวงของเราสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
รู้สึกดีใจไหมคะที่แบบได้มาขายกุ้งแบบเนี้ยในช่วงโควิดแบบเนี้ย
ดีใจครับดีใจแทนเกษตรกรด้วยที่ทางรัฐได้ช่วยเหลือนะครับเอ่อทาง
ค่ะ
ค่ะ
ภาคทหารได้ช่วยเหลือเพราะว่าก็ออกมาได้หลายโลเหมือนกันได้เยอะก็ถือว่าช่วยได้ระดับหนึ่งอะครับ
แล้ววันนี้นำมากี่โลคะทั้งหมดที่แบก
ห้าห้าร้อยสามสิบกว่าโลครับ
อ๋อ นี่คือรวบรวมมาจากแบบเกษตรกรเพื่อนด้วยกันอ๋อ
แล้วอ่าใช่ครับใช่ครับ
ค่ะโอ้
ค่ะ
รวมๆซื้อกันมาครับ
สุดยอด แล้วอย่างนี้พวกเพื่อนเกษตรกรคนอื่นดีใจไหมคะที่แบบในช่วงเนี้ยมาขายได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อดีใจครับดีใจเขาก็ <laughs> เขาก็มีขายกุ้งเขาออกอะครับเขาก็ดีใจแล้วเพราะว่าตอนนี้มันเป็นโควิดขายยากอะครับ
อืมค่ะนี่จะบอกว่าหนูว่าเป็นคนนครปฐมเหมือนกันนะคะ
ครับผม
ค่ะ
หนูก็แบบรู้สึกแบบนี่หนูซื้อไปหลายโลเหมือน
<laughs>
เนี่ยซื้อเหมือนกันวันนี้จัดไปสี่บอกเลยค่ะ
กันนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
โอ้
ค่ะขอบคุณนะคะพี่บัณฑิตขอบคุณ
ค่ะเดี๋ยวยังไงขอบคุณพี่บัณฑิตมากนะค
ครับครับ
ค่ะ
ะขอบคุณค่ะค่ะแต่ก่อนไปนะคะ
ผม
อยากจะเน้นทุกคนนะคะ ว่ากุ้งทุกตัวเนี่ยกินได้นะคะ แต่ต้องปรุงให้สุกค่ะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนค่ะ
ใช่ ค่ะก็คือนะสามารถทำตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขนะคะการรับประทานอาหารในช่วงโควิดนะคะก็คือต้องปรุงสุกนะเว้นระยะห่างทางสังคมอย่างนี้ค่ะ
อืม ค่ะหรือว่าถ้าเกิดว่าเราไปจ่ายตลาดนะคะ อย่าลืมใส่แมสนะคะ แล้วก็เว้นระยะห่างแต่แต่พอดีเนาะ
เออใช่
แล้วก็เอ่อที่สำคัญล้างมือให้สะอาดทุกครั้งก่อนปรุงอาหารนะคะแล้วเราก็จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแน่นอน
ใช่ใส่แมสด้วยนะคะก็คือตามมาตรการวิถีใหม่นะซึ่งมันจะเป็นวิถีปกติไปอีกสักระยะหนึ่งก็ขอความร่วมมือของประชาชนทุกคนนะคะร่วมด้วยช่วยกันค่ะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันค่ะ
ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะแล้วสำหรับ อี พี หน้านะคะจะเป็นอะไรเราจะไปไหนนะคะเดี๋ยวติดตามกันได้นะคะที่เพจโฆษกกระทรวงกลาโหมนะคะแล้วก็ทาง
ค่ะแล้วก็ YouTube ของโฆษกกระทรวงกลาโหมด้วยค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะ
YouTube ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ